สวัสดีจ้า มาทักทายกันกับโออีกเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาภูสองมื้อจ้ะ เนื่องจากว่าโอก็ปวดขาย่างบ่ไหวเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ท้องฟ้าฝนมันก็เป็นมืดๆครึมๆเนาะจ้ะ โอก็เลยบ่ค่อยกล้ามาปานใดจ้ะ มันมืดมันครึมอยู่ในป่ามันก็น่ากลัวเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับโอในช่วงสายๆของวันที่ 8 วันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เด้อจ้ะพี่น้อง เข้าป่ามาคนเดียวอีกเหมือนเดิมจ้า มาภูบ้านห้วยเวอจ้ะ ไม้บ้านห้วยเวอ ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอก็มาแต่ป่าเก่าป่าเดิมนี่ล่ะจ้ะ มาป่าบ้านห้วยเวอเหมือนเดิม ภูบ้านห้วยเวอเหมือนเดิม ป่าหาเห็ดนั่นหลายโพดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโอบ่ฮู้จักไป โอก็มาแต่ภูบ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ จั่งใดก็รอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าโอสิได้สิหมานบ่มื้อนี้ หรือว่าสิหมานอีหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าผู้เพิ่นเป็นเซียนเห็ดนั่นเพิ่นหาบเมือกะต่าหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงก มีแต่ดอกงามๆ มื้อนี้ก็ยังเจ็บขาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าโอก็บืนมา คือฮอดป่าแฮง <laughs> ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า จนเฒ่า โอ้ย เหลือแต่กลาง เห็ดละโงกขาวแน่นอนจ้ะแบบนี้ แต่ว่าเฒ่าแล้ว ละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน โอก็ลืมเอาถุงมือมาจ้ะ ฟ้าวหลาย ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง ละโงกขาว ละโงกขาวดงจ้ะ หมู่เดียวกันกับที่โอถ่ายเมื่อกี้นี่จ้ะ ดอกเฒ่า เหลือแต่ขา เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อ โอ้ย เปื่อยแล้วจ้ะ ข้างในอีกดอกหนึ่ง เอาได้หรือเปล่า เฒ่าแล้ว เอาก็บ่ได้ เห็ดกอจ้ะพี่น้อง อันนี้ เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอแดง ละโงกขาวใหญ่จ้ะพี่น้อง หม่องที่โอมาเอามื้อนั้นละจ้ะ ที่ว่าดอกงามๆ นั่น เบิ่งเลยจ้ะพุ่น เบ้าเพิ่น อันนี้ลำต้นเพิ่นจ้ะพี่น้อง พี้ มีคนมาเก็บไปก่อนละจ้ะ มื้อนี้คงจะบ่หมานดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่ฮอยเก็บ บ่ได้เห็ดก็เก็บเอาหมากคะลิ้นนี่ละจ้ะพี่น้อง เพิ่นหล่นสิเบิดต้นละจ้ะพุ้นนะ อันนี้เพิ่นดกดกเด้อจ้ะ แต่ว่านี่เพิ่นหล่น อยู่เทิงต้นเพิ่น เพิ่นหล่นหล่นจ้ะพี่น้อง เต็มเลย เต็มพื้นเลย อันนี้โอเก็บเอาจ้ะ เมื่อกี้นี่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หาเห็ดย่างอ้อมโคกอยู่บ่มีจ้ะ เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอา ว่าสิเห็นมาเห็นอยู่ทางสิเมือ โอกำลังว่าสิเมืออีกเหมือนเดิมจ้ะ หมานยามเมือ เบิ่งจ้ะ อยู่ข้างทางเลยเด้อจ้ะนี่พี่น้อง ไผสิคิดว่าสิเหลือตา ไผสิคิดว่าสิมีเห็ดอยู่ข้างทาง อยู่ข้างป่ายางนี่จ้ะพี่น้อง เป็นทางมานี่ ระหว่างป่ายางกับป่า อยู่ตรงนี้เลยจ้า หมานยามเมืออีกแล้ว กำลังว่าสิเมือก็มาหมานเลยจ้ะพี่น้อง ที่จริงโอว่าสิเร่งเมือแล้ว โอก็เลยย่างเข้ามาหาหาเบิ่งจ้ะ ย่างเข้ามาหาหาเบิ่งเห็ดซะก่อน บัดเทื่อมี มีอีหลีบัด โอ้ย แต่ว่าก็สิมีส่ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผู้เพิ่นหาเพิ่นก็หาไปก่อนแล้วเนาะจ้ะ มาสวยๆ จ้ะพี่น้อง กำลังเมินตาจ้ะ ลำอีพุกจ้ะพี่น้อง ต้นบักใหญ่เด้จ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าบ่ใหญ่ดอกจ้ะ มันยังมีต้นใหญ่กว่านี้อีกอยู่ เอาไปแกงใส่เห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่นละโงกยูคาบ่จ้ะพี่น้อง สีออกดำๆ อยู่เหง้ายูคาเลยจ้ะ เกิดอยู่เหง้ายูคา โอจอดรถไว้นี่แล้วจ้ะพี่น้อง ข้างป่ายางเพิ่น ตอนนี้กำลังว่าสิอวยเมือแล้วจ้ะ ก็หานำเลาะนี่ละจ้ะ หานำเลาะนี่มา มื้อเช้านี้โอย่างเข้าไปทางในแล้วก็ย่างออกไปทางปู๊น ข้ามฮ่องไปทางปู๊น แล้วก็ขึ้นไปเทิงปู๊นจ้ะ เทิงภู แล้วก็อ้อมออกมาทางนี้ อ้อมมาทางสวนป่ายางเขาเจ้าทางนี้ มาย่างมาเบิ่งเห็ดเผาะฝ้ายก็บ่มีจ้ะ เพิ่นเอาไปก่อนละ นี่ละจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ กับเห็ดละโงกที่โอเก็บเมื่อกี้นี่จ้ะ กับอันดอกที่เก็บมื้อเช้านี่ดอกหนึ่ง อยู่ข้างใต้พุ้นละจ้ะ ได้แต่หมากคะลิ้น ยอดได้ยอดหมาน หมากคะลิ้นกับเห็ดละโงกนั่นละจ้ะพี่น้อง สองสามดอก บ่หมานจ้ะมื้อนี้ พุ้นจ้ะ มืดครึ้ม มืดครึ้มเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง เป็นป่ามืดๆ โอก็เลยบ่กล้ามา พุ้นละจ้ะพี่น้อง ทางเมือ